อ้าว สวัสดีครับลูกค้าทุกท่าน โห นี้ช่างภาพเราตามมาแอบดูบอมเลยพอดีคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่ประจำโชว์รูม Summit Honda Used Car ของเรานะครับ เจ้า Honda BR-V รถเพิ่งลงมาเลยเนี่ย บอมก็เลยกำลังตรวจเช็คอยู่ ช่างภาพ เราแอบมาส่องดูแล้วนะไหนๆก็มาแล้ว คันนี้บอมบอกได้เลยครับ มีไฮไลท์เด็ดอยู่ที่เลขไมล์นะครับ เลขไมล์เนี่ยน้อยมาก เพียง สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง ก็ยังเป็นรถปี สองพันสิบแปด ได้รุ่น Top SV นะครับ เป็นรถ เจ็ดที่นั่งด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับกำลังตามหารถครอบครัวขนาดเล็ก สเปคนี้ใช้งานอยู่เนี่ยเดี๋ยวบอมพาไปดูเลยครับว่าภายนอกภายในคันนี้เนี่ยมันสวยไงบ้าง เชิญชมเลยครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ภายในของเจ้า Honda BR-V นะครับคันสีส้มสุดสวยคันนี้นะครับ นี่ไฮไลท์นะครับบอมพามาดูที่เลขไมล์เลยครับผม เลขไมล์น้อยมากครับเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นเองนะครับเลขไมล์แบบนี้หาไม่ได้แน่นอนครับลูกค้า ลูกค้าท่านใดกำลังตามหา BR-V รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งใช้งานมองว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ ลูกค้าทุกท่านครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า BR-V ด้านหลังบอมคันนี้นะครับสีส้มสุดสวยคันนี้สภาพโดยรวมภายนอกแล้วก็ภายในที่บอมพาไปดูนะครับสวยมากๆเลยพร้อมด้วยไฮไลท์เด็ดก็คือที่เลขไมล์นะครับเพียง สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ เจ้า BR-V คันนี้นะครับแคมเปญก็ยังจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับหรือว่าจะเลือกผ่อนนานสูงสุดเนี่ยได้ถึงแปดสิบสี่งวดนะครับและยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายนะครับภายในเดือนนี้นะครับลูกค้าติดอะไรตรงไหนก็โทรมาสอบถามนะครับหรือว่าจะ inbox มาสอบถามก็ได้เดี๋ยวบอมจะทิ้งเบอร์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ไว้ในช่อง description ด้านล่างนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพจ Summit Honda Used Car ของเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับวันนี้บอมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ